สวัสดีค่ะทุกคนพบกับนิกกี้ชอบหาเรื่องนะคะ วันนี้นิกกี้จะมารีวิวกระเป๋าค่ะ ซึ่งจะเป็นกระเป๋าที่รุ่นฮิตตลอดกาลไม่นะ จริงๆแล้วคือเป็นกระเป๋าที่แบบ ตอนเนี้ยคือก็ถือว่าเป็น rare item แหละ แล้วก็พวกแบบพวกเซเลบดาราใช้กันเยอะอะไรเงี้ย ซึ่งตอนแรกนิกก็เห็นเขามาแหละว่าเฮ้ยทำไมคนนี้ใส่แล้วอุ้ยดีจัง เราก็เลยแบบอยากมีบ้างก็เลยไปตามหาค่ะ ซึ่งกระเป๋ารุ่นที่พูดถึงนี้ก็คือ แท้แด Louis Vuitton Multi-Pochette Accessory ค่ะ ซึ่งกระเป๋ารุ่นนี้จะมาแบบ มีสายเนาะ หนึ่งเซตนี้จะมีสามใบนะ อันนี้คือนิกประกอบร่างมันมาแล้วนะ นี่เป็นแบบตัวที่มันโชว์ในแบบใน ตัวโฆษณาของเขาเลยเนาะว่ามีอะไรบ้างเป็นสีชมพู เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะว่าข้างในกล่องนั้นตอนที่ซื้อมันมายังไงบ้าง มาเริ่มกันเลยนะคะเพื่อน นี่ค่ะ ในรูปแบบที่มาก็มาพร้อมกล่องผูกโบเรียบร้อยเนาะก่อนอื่นแกะโบเลยนะ ตอนที่ได้มาก็โหตื่นเต้นมากแต่ว่ารอนานมากเนาะจริงๆแล้วกระเป๋ารุ่นนี้ออกมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ แต่ว่าด้วยความที่มันก็ฮิตอะเนาะมันก็เป็น rare item อะแล้วก็ ก็โซเอาหมดเลย คือหมดในเว็บอะไรก็หมด ก็เราก็ต้องไปใส่ชื่อรอไว้ ตอนที่เราซื้อนะ จนกว่ามีกระเป๋าเขาก็จะโทรมาเรียก ว่าเอ้ยกระเป๋ามีแล้วนะอะไรเงี้ย อย่างของนี้ก็กว่าจะได้มาก็รอนานมาก โอเคค่ะ อันนี้ออกมาจากกล่องเนาะ ดูซิว่าในนี้มีอะไรบ้าง อุ้ยคือแบบติดอย่างดีมาก จริงๆตอนที่ได้มาก็ ไปได้มาจากช็อปที่ Beverly Hills ค่ะ นี่ โอเค มาพร้อมกับ dust dust bag นะคะ ก็คือมีตามไซส์ก็มาหลายไซส์ อันแรกเลยคือ ตัว กระเป๋าใส่เหรียญเนาะ ตัว mini coin purse ของเขา ก็แล้วแต่คนจะเรียกอะเนาะ บางคนก็ coin pouch อะไรเงี้ย ก็ พอตัวที่สอง มาคือใบตรง middle อะค่ะ ตรงกลาง ใบถัดมา เป็นแบบนี้อาจจะโชว์ให้ดูนะ เดี๋ยวขอท้ายคือตัวใหญ่ของมันนะคะใบนี้ ก็คือมันจะมาแบบนี้เนาะ แล้วก็ มาพร้อมกับสายด้วยนะ สายจริงๆ คือที่นิกซื้อมาคือสีชมพู ซื้อสีชมพูมาทั้งสองใบ นี่ ก็คือมีสองสายสองแบบค่ะ สายแรกคือเป็นโซ่สีทอง ที่มา กับเขา แล้วก็เป็นสายสีชมพู ซึ่งในเว็บก็จะมีสีสีเขียวนะ ถ้าจำไม่ผิดอีกอันหนึ่ง ราคาก็จะต่างกันระหว่างสีชมพูกับสีเขียว ตัวนี้สีชมพูก็คือเป็นโลโก้เลยเนาะ ว่า Louis Vuitton ตรงนี้ ซึ่งดูนะสวยมาก เป็นสีชมพูที่พอดิบพอดีอะ แล้วก็มีตัวต่อไว้ต่อเนาะ โอเค แล้วเราจะมาดูกันนะว่าข้างในแต่ละใบมีขนาดยังไงอะไรยังไงบ้างเราดู ตอนแรก อุ๊ย ลืมบอกว่ามันก็จะมี care card อยู่ข้างในนะ เขาก็มาพร้อมๆกับของนั่นแหละ คือใบนี้ใบใหญ่สุดอะเนาะ มันก็จะเป็นเป็นลาย monogram ที่หนังมันก็ยังหอมเนาะ ด้วยความที่มันก็เพิ่งออกมาจากช็อป ก็ปกติถ้าเกิดคนที่มีใบกระเป๋าแบบนี้รุ่นเก่าอะค่ะ มันก็ไอ้ตรงซิปมันอะลิ้นมันจะออกไปถึงข้างนอกอะนะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือมันจะทำซิปพอดีกับตรงเนี้ยของกระเป๋าอะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นเนี่ยซิปมันก็จะพอดีกันเลย แล้วเราก็รูดปิดคืออันเก่าคือตรงปลายซิปอะลิ้นมันจะออกมาข้างนอกไง แต่มันจริงๆมันก็เปิดได้แค่นั้นนะ ข้างในอะนะคะ จะเป็นแยกเป็นสองช่อง ช่องเล็กจะเป็นช่องที่สำหรับมีใส่แบบ card อะไรเล็กๆเล็กๆได้ แล้วก็อีกช่องหนึ่ง จริงๆก็ดีนะ ก็มีแบบแยกสัดส่วนไว้ให้ ใบนี้คือเป็นใบใหญ่สุด ใบกลางก็ไซส์เล็กลงมาเป็นมินิลงมาถัดลงมา ซึ่งก็จะมีตรง hook ไว้เกี่ยวอะเนาะ ไว้เกี่ยวกับโซ่ต่างๆ ก็คือ hook ก็เขียน แอล วี แอล วี ทั้งสองอันเนาะ ก็ข้างในก็เมื่อกี้ข้างถ้าดูอันเล็กเนี่ยข้างในอะค่ะ ก็คือจะเป็นช่องช่องเดียวไปเลย ไม่ได้มีไม่ได้มีแยกช่องนะคะ ก็คือกระเป๋าใส่เหรียญเนาะ ซึ่งตรงนี้มันก็มีเออเป็นสัญลักษณ์ แอล วี ให้เห็นตรงซิปตรงที่ hook แล้วกระเป๋าใส่เหรียญนะจะมีสองด้าน monogram มันจะมีทางนี้เป็นฝั่งที่ตัวใหญ่กว่าเนาะ อีกทางนึงจะตัวเล็กกว่า ซึ่งข้างในเรามาดูกันนะคะ ข้างใน ข้างในแล้วก็เป็นแบบนี้ มันก็เปิดได้ไม่กว้างเนาะ ไว้ใส่เหรียญอะแต่จริงๆก็เอาจริงๆก็ไม่ได้ใส่เหรียญนะ ถ้าใช้จริงๆก็ปกติก็ไม่ได้ใส่เหรียญใส่อย่างอื่นแทน เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าแต่ละใบนั้นอะมีไซส์ประมาณเท่าไหร่ค่ะ เริ่มจากใบใหญ่ก่อนเลย ใบใหญ่เนาะ เดี๋ยววัดก่อนนะ ใบใหญ่ขนาดความยาวประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะคะ ความสูง สิบสองจุดห้า นะ ประมาณ แล้วก็ฐานของเขาอยู่ประมาณเกือบสี่เซนนะคะ นี่คือใบใหญ่ ซึ่งถามว่าใหญ่ไหม ก็ใหญ่นะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวตอนอีกตอนสุดท้ายจะพามาดูว่าใส่อะไรได้บ้าง พอใบที่สอง นี่คือใบกลางของเขานะคะ ความยาวก็อยู่ประมาณ สิบเก้า เซน ความสูงประมาณ สิบ สิบจุดห้า อะไรประมาณนี้ แล้วก็ฐานอยู่ประมาณ สองจุดห้า เซน นี่คือใบกลาง ส่วนใบเล็กๆสุดท้ายของเขา ความกว้างกว้างจะอยู่ที่ประมาณ แปดจุดห้า ค่ะ ที่มันเป็นวงกลม ก็เลยไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก แล้วเรามาดูตอนที่เราจะแพ็คของลงไปนะคะ ว่าแต่ละใบใส่ได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ ความจุของแต่ละใบนะคะ ดูใบใหญ่ก่อน นิกเปิดเข้ามาดูซิว่าจะใส่อะไรในบ้างในใบใหญ่ก็ลองเดี๋ยวจะใส่อะไรดีกว่าลงไปต่อค่ะต้องใส่ใส่ต่อใส่ก่อนนะเดี๋ยวลงไปนะครับจริงๆถ้าใส่มาดูเนาะลองมาดูแล้วก็เรารู้สึกว่าเป็นตัวของตัวใบเล็กไปใส่ลงไปค่ะยี่สิบค่ะลองดูสิโอ้อะไรนะใส่ลงไปเดี๋ยวเรา ลองดูนะ เนี่ย อันนี้คือเราใส่เต็มที่มันก็จะอยู่ประมาณนี้ มันก็จะพองๆหน่อย ซึ่งจริงๆแล้วนิกอะไม่ชอบกระเป๋าพอง จะขอเอาออกอันนึงนะ ลองดู คือคิดว่าจะเอากระเป๋ากล้องออก ลองดูก่อน แล้วเดี๋ยวจัดเรียงใหม่ ให้มันแบบไซส์พอดีนะ โอเค โอเคค่ะ ประมาณนี้ก็ไม่ได้ดูแย่มาก คือในนี้ก็มีทั้งกุญแจรถกระเป๋าใส่บัตร แป้งพับ ลิปสติก อะไรเงี้ย ได้ครบครันอยู่ นี่ถือว่าเป็นใบแรกใบใหญ่ ต่อไปใบที่สองค่ะ ดูนะคะ อุ้ย ดูนะคะว่าจะใส่อะไรลงไปในบ้าง จริง
รู
ซิปเก็บซะ นี่ค่ะ มันก็จะอยู่ที่ไซส์ที่แบบ พอดีกระเป๋าไม่ได้นูนมากอะไรเงี้ย เวลาที่เรามาฮุกต่อกันอ่ะ มันก็จะสวยอะเนาะ แล้วใบสุดท้าย ซึ่งเป็นกระเป๋าเหรียญตามจุดประสงค์ของเขาคือกระเป๋าเหรียญนะคะ แต่ว่านิกไม่ใส่ครับ ไม่ใส่เหรียญค่ะ ค่ะ สำหรับอย่างที่บอกว่าช่วงเนี้ย นิกก็ไม่ นิกก็ใส่ยาผมลงไป แล้วก็บางทีก็ใส่เจลล้างมือเล็กๆอ่ะ ที่ขนาดพกพา เพราะว่ามันก็จะฮุกอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ ก็จะพอดีเลย เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะว่าเวลาที่เราใส่สายลงไปแล้วมันทำได้เป็นกี่แบบ เป็นเวลาที่เราจะสะพาย เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบร่างดูนะคะ ว่าจะใส่ได้กี่สไตล์กี่แบบ เนื่องด้วยกระเป๋ามีทั้งหมดสามใบ บางคนไม่ได้ชอบอะไรเยอะ วุ่นวายไปงานแบบเล็กๆ แบบว่าแต่งตัวแบบกับชุดราตรีอะไรอย่างนี้ ก็อาจจะฮุกแค่กระเป๋าใบเล็กนะคะ แล้วก็สะพายไปได้เลย ไม่ต้องการความแบบรกรุงรังมากอะไรเงี้ย เราก็ฮุกแค่ใบนี้ ใบเล็กใบเดียว แล้วก็เนี่ยก็ประมาณนี้ สะพายใบเล็กๆเนาะ นี่คืออัน อันหนึ่ง หรือบางคนชอบแบบ โอเค ฉันจะไปกับกระเป๋าใบนี้แหละ แต่ฉันจะคิดถึงกระเป๋าเหรียญด้วย ฉันก็เอากระเป๋าเหรียญนั้น ใส่ลงไปด้วยกันเลยค่ะ นี่ ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง คือพ่วงกระเป๋าใบเล็กไปด้วย ก็พาเขาไปด้วย อาจจะแบบ อุ้ยไปเจอล้างมือ อะไรเงี้ย ก็มี โทรศัพท์ก็มีพร้อมไปได้ นี่คืออีกแบบหนึ่ง ส่วนอีกแบบหนึ่งบางคนก็ โอเค ฉันจะไปแบบข้างนอกแต่ฉันก็ไม่ได้พ่วงไปเยอะ ก็จะกระเป๋าใบใหญ่ แล้วก็ฮุกกับสาย สายของเขานะคะ คือสาย original ของเขา มา นี่ ก็ครบครัน ใบใหญ่ ก็จะสะพายแบบนี้ ข้างๆอย่างนี้ ก็จะไปได้นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง โดยที่เราไม่ต้องเอาแบบพ่วงไปเยอะไง อันนี้ก็ดูดีมีระดับไปอีกหนึ่งแบบ หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะแบบ เฮ้ย อยากใช้เป็นครัชเล็กๆ อะไรงี้ เราก็เลยจะเอากระเป๋าใบกลางนะคะ คือใบไม่ได้เล็ก ใบนี้ ใส่คลัช ให้เป็นคลัชแล้วก็ใช้โซ่เป็นเหมือนที่คล้องมืออะคุณ นี่ ถือเป็นคลัชเล็กๆสวยงามงี้ ก็ไปงานเล็กๆได้ที่แบบว่า ฉันไม่ต้องการกระเป๋าใบใหญ่ ฉันมีแค่โทรศัพท์ มีบัตร มีเงินแบงก์อะไรเงี้ย ก็ไปได้ อันนี้คือก็เลิศค่ะ แต่สำหรับนิกปกติตั้งแต่เอามานะ ก็เอาไปคือเวลาเอามันเข้าไปด้วยอ่ะ ก็ไปทั้งเซตเลยลูกจะได้ไม่มีใครน้อยใจใครนะคะ ก็ไปกันหมดเลยค่ะ เราก็ สงสารรักพี่เสียดายน้องก็ไปด้วยกันเลยค่ะ ทั้งหมดค่ะสามใบ พอนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะไปด้วยกันสามใบเลย ก็คือมันไม่รักพี่เสียดายน้องเนาะเพราะว่าปกติแล้วอ่ะนี่จะเป็นคนแบบว่าคือไปทริปนู่นนี่นั่นก็กลัวจะลืมของไง เราก็จะพ่วงเข้าไปทุกที่เลย แต่เราก็มีกระเป๋าที่แยกสัดส่วนไง อย่างที่บอกคืออันแรกอาจจะใส่ เอ่อส่วนใหญ่นิกนะ ถ้าไปข้างนอกก็จะใส่แบบผ้าคลุมอะไรเงี้ยในใบใหญ่ ใบกลางก็จะใส่พวก โทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะ แป้งพับอะไรเงี้ย แล้วอันเล็กๆเนี่ย ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกจะใส่พวกเจลล้างมือ เพราะว่านิกไม่ใส่เหรียญเนาะ เพราะที่นี่ไม่ค่อยใช้เหรียญนะคะ ใช้เหรียญน้อยมากนี่ส่วนใหญ่ใช้บัตร ก็เลย แต่ก็จะมีกระเป๋าที่แยกสัดส่วนไง เวลาที่เขาไปเขาก็จะไปด้วยกันได้ อย่างนี้ เหมือนตามแบบแบบเก้าสุภัสราหรือว่า ยาย่าอะไรเงี้ย มันก็ได้หมดอะมันก็ไปก็แบบเก๋ เพื่อนๆก็น่าจะชอบ จริงๆแล้วถามว่าซื้อใบนี้มาเนี่ย คุ้มหรือเปล่าสำหรับนิกนะในความคิดคือคุ้มมาก เพราะว่าเหมือนกับว่าซื้อหนึ่งได้ถึงสามเลยนะ ใบนี้คุ้มสุดๆ ถามว่าหาของยากไหมแหละเทมก็ยากนะ ขนาดอยู่อเมริกายังยากเลย นิกไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่ไทยเป็นยังไง อาจจะเป็นพวกช็อปก็คงยังจะมีแต่ต้องต่อแถวแหละ ที่นี่ก็ต้องต่อแถวเหมือนกัน แล้วก็หรือไม่ก็ร้าน pre-order อะไรเงี้ย ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองไปหาดูเนาะ แต่ก็ว่าถ้ามันได้มามันคุ้มนะคะ มีคุณค่าทางจิตใจค่ะ ถือว่า คุ้มกับเงินที่ลงทุนไป ถ้าจริงๆแล้วเขาก็ใช้ได้นานนะเนาะ แล้วก็ มันเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่เอานะสำหรับนี้ก็คือใช้ได้เรื่อยๆ สายก็สวยงาม หรือบางคนอาจจะเบื่อสายสีนี้ ซื้อสายสีนี้มานะ อุ๊ยเบื่อแล้วอยากเปลี่ยนสี เขาก็มีขาขายแบบสายอะแยกมาอยู่ในเว็บนั่นแหละ เออ ก็คือแบบว่าทำให้ คือมันก็เปลี่ยนลุคไปได้อีกนะ อีก อีกแบบนึง ซึ่งสายถ้านิกจำไม่ผิดนะ อยู่ที่ในเว็บน่าจะมีสีน้ำเงินอะไรเงี้ย ที่เขาสายแยก ขายแยกมา ก็จะประมาณ ไม่รู้ว่าประมาณห้าร้อยกว่าก็ประมาณหมื่นห้ามั้ง เฉพาะสาย ซึ่งอย่างที่บอก เปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้ อะไรได้ เก็บได้ สวยงาม ดีมากๆ คุ้มมากๆสำหรับกระเป๋าใบนี้ ก็กระเป๋าใบนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาก็เหมาะกับ everyday look เนาะก็คือไปไหนได้จะไปสายเท่สายหวาน สายสวยงามแบบสายลุยๆหน่อยก็ไปได้หมด จริงๆแล้วสำหรับนิกนะ ชอบปลื้มใจ in love มากๆกับกระเป๋าใบนี้ ส่วนเพื่อนๆล่ะชอบหรือเปล่ายังไง คอมเมนต์บอกนิกด้วยนะคะ เล่าสู่กันฟังว่ายังไง แล้วก็ตามคลิปหน้าค่ะว่านิกนิกกี้ชอบหาเรื่องนั้นจะพาไปหาเรื่องทำอะไร หรือเพื่อนๆจะแนะนำอะไรเข้ามาก็ตามเดิมค่ะ เขียนคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง เดี๋ยวนิกกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้นิกกี้ชอบหาเรื่องด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย